กราบหลวงปู่แบนจันทสโร ประนมมือตั้งนะโม น้อมพุทธคุณหนุนใจ ที่วัดผู้น้อยยังคอยสร้างสรรค์ร่ำไป บ้านมีศูนย์รวมใจ เด่นดังไกลเมืองลพบุรี
สวัสดีครับวันนี้ทีมงานทำนำโลกทีวีแล้ว
รวย
TikTok สุขใจที่ได้ดูนะครับ
เหลือกินเหลือใช้
ได้มายังวัดพุน้อยตำบลชอนม่วงอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับ
คำ หลวงปู่แบนท่านสอน
เพื่อมาติดตามในการสร้าง
ทำมาหากิน
อุทยานบูรพาจารย์
เต็มที่
และองค์หลวงปู่แบน
เลี้ยงตัวให้รอ
จันทสโรนะครับ ซึ่งเป็น
ครอบครัวให้ปลอดภัย
อดีตเจ้าวัดวัดพุน้อย ผู้กำเนิดเศรษฐีเรือทองนะครับ
รี กตัญญู กตเว
ซึ่งเป็นที่ศรัทธาของสาธุชนทั่วไปี
ที และม
ครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่พระเดชพระคุณพระโสภณพัฒนคุณด็อกเตอร์นะครับเจ้าคณะอำเภอหนองม่วงเจ้าอาวาสวัดภูน้อยตำบลชอมม่วงอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีท่านก็ได้มาติดตามในการสร้างอุทยานแห่งนี้ครับอุทยานบูรพาจารย์
ใจบุญสุน
ซึ่งอุทยานบูรพาจารย์นี้ก็เป็นอุทยานที่ยิ่งใหญ่ของวัดภูน้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับ พระเดชพระคุณพระโสภณพัฒนคุณก็ขอเชิญมาร่วมทอดผ้าป่ากันนะครับ คือท่านบอกว่าถ้าบริจาคคนเดียวคงจะไม่สำเร็จนะครับ100 ล้านก็ขอเชิญร่วมทอดผ้าป่าคนละเล็กน้อยๆครับคนละ999 บาทจำนวน 100,000 กองนะครับหรือทำบุญตามกำลังศรัทธาเพื่อให้
กราบหลวงปู่แบนจันท
อุทยานบูรพาจารย์
สโร
แห่งนี้
นำพาชีวิตเติบโต
ได้สำเร็จรุ่งเรืองต่อไปครับ
อาศัยบุญนำสนอง ดีเพราะพวกสะดวกเพราะเงิน สมปองทำมาหากินให้คล่อง ทำบุญไว้เถิดเลิศลอย เชิญทุกท่านมาวัดผู้น้อยมาเจริญรอยหลวงปู่ผู้วางรากฐานพระครูประภัส ธรรมทินเป็นผู้สืบสาน ยินดีต้อนรับชาวบ้าน รักดีเศรษฐีเรือทอง กราบหลวงปู่แบนจันทสโร นำพาชีวิตเติบโต อาศัยบุญนำสนอง ดีเพราะพวกสะดวกเพราะเงิน สมปองทำมาหากินให้คล่อง ทำบุญไว้เถิดเลิศลอย เรามาที่วัดพุน้อยพร้อมใจ กราบหลวง ปู่แบน กราบหลวงปู่แบนจันทสโร ประนมมือตั้งนะโม น้อมพุทธคุณหนุนใจ ที่วัดผู้น้อยยังคอยสร้างสรรค์ร่ำไป บ้านมีศูนย์รวมใจ เด่นดังไกลเมืองลพบุรี รวยเหลือกินเหลือใช้คำพร หลวงปู่แบนท่านสอนทำมาหากิน เต็มที่ เลี้ยงตัวให้รอดครอบครัวให้ปลอดภัยรีกตัญญูกตเวที และมีใจบุญสุนทาน เชิญทุกท่านมาวัดพุน้อยมาเจริญรอยหลวงปู่ผู้วางรากฐานพระครูประภัส ธรรมทินเป็นผู้สืบสาน ยินดีต้อนรับชาวบ้าน รักดีเศรษฐีเรือทอง กราบหลวงปู่แบนจันทสโร นำพาชีวิตเติบโต อาศัยบุญนำสนอง ดีเพราะพวกสะดวกเพราะเงิน สมปองทำมาหากินให้คล่อง ทำบุญไว้เถิดเลิศลอย